เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
แบบฝึกหัดที่ 4.3 กไก่ข้อที่ 8 กำหนดให้เรามีสี่เหลี่ยม ABCD dog เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับอยู่ทางด้านล่าง มีส่วนของเส้นตรง DF ตัดกับส่วนของเส้นตรง AB ที่จุด E ดังรูป จงหาว่ามุม FAB boy เป็นมีขนาดกี่องศานะครับ ก็คือมุมสีแดงตรงนี้เลยนะครับ มีขนาดกี่องศา ข้อนี้นะครับเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า โจทย์ข้อนี้เนี่ยไม่ได้กำหนดมุมอะไรมาให้เราเลยถูกไหมเพราะนั้นเราก็ต้องมา อาศัยสมบัติของสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมต่างๆเนี่ยนะครับหามุมขึ้นมาเอง แน่นอนครับเรายังคงสามารถใช้ความรู้เรื่องของความเท่ากันทุกประการได้เนี่ยเราเห็นมุมที่มันเท่ากันเยอะๆเห็นด้านที่มันเท่ากันเยอะๆแบบนี้นะครับมันค่อนข้างจะชัดเจนพอสมควรนะครับในการที่เราจะลากเส้นเพิ่มหรือในการที่จะทำอะไร สามารถทำได้หลายวิธีมากเลยนะครับวิธีการหนึ่งที่สามารถทำได้ ก็อย่างเช่น พี่อาจจะลากเส้น BD ก็ได้นะครับ BD ก็ดูสมเหตุสมผลดี ลากเบี้ยวซะหน่อย การลากเส้น BD นะครับมันมีสาเหตุเพราะอะไรเราจะลากมันทำไมนะครับ เราลากเส้น BD เพื่อทำให้มันเกิดสามเหลี่ยม2รูปที่มันดูแล้วน่าจะเท่ากันทุกประการ รูปที่1คือรูป AEF รูปที่2รูปด้านล่างคือรูป DBE นะครับ สองรูปนี้ทำไมพี่ถึงคิดว่าเท่ากันทุกประการครับเพราะว่า เรามี AE เท่ากันกับ EB ใช่ไหม เรามี EF เท่ากันและเราก็ให้มีมุมตรงนี้เป็นมุมตรงข้ามซะหน่อยนะครับ เราก็สามารถสรุปความเท่ากันทุกประการด้วยด้านมุมด้านได้ละเนาะด้านมุมด้านนะครับพอดีเลย งั้นเราก็ลากนะครับเราก็ร่างเหตุผลของเรามา3ข้อข้อที่1สามเหลี่ยมเนี่ยมันจะเท่ากันทุกประการได้นะครับมีเหตุผล3ข้อ1 AE เท่ากันกับ BE ข้อที่2ครับ มีมุมถูกไหมเราก็ไล่อย่างเป็นระบบนะครับไล่มุมเข้าไปมุม AEF มีขนาดของมุมเท่ากันกับมุม BE D dog ข้อสุดท้ายครับด้าน2ขีดก็เท่ากันกับด้าน2ขีดคือ EF เท่ากันกับ ED 3ส่วนตรงนี้เนี่ยมาจากการกำหนดจากโจทย์ให้ทั้งนั้นเลยนะครับโจทย์กำหนดให้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าสามเหลี่ยม2รูปที่มันเท่ากันทุกประการรูปที่1ก็คือสามเหลี่ยม แสดงว่าสามเหลี่ยมอะไรครับสามเหลี่ยมรูปที่ 1 คือสามเหลี่ยม AEF รูปที่ 2 คือสามเหลี่ยม BED dog นะครับสามเหลี่ยม BE D dog เท่ากันทุกประการ ด้วยเหตุผลก็คือเป็นด้านมุมด้านนั่นเอง ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับ ทีนี้เราทำแบบนี้เนี่ยจุดประสงค์ของเราเพื่อหามุม FAE เอาใหม่เขาอยากหามุม FAB แต่ FAB ก็คือมุม FAE นั่นแหละนะครับพูดไปพูดมาก็คือมุมเดียวกันมุมสีแดงเหมือนกัน เราก็เลยบอกว่ามุม FAE ของเราตรงนี้เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นมุม FAE ก็จึงมีขนาดของมุมเท่ากันกับมุมที่มันคู่สมในของมันใช่ไหมก็คือมุมอะไรเอ่ย มุม DBE ใช่ไหมครับมุม DBE จริงๆ DBE เนี่ยเราก็พอ make sense ได้แล้วนะ พอจะให้เหตุผลคร่าวๆได้แล้วนะครับว่ามีขนาดเท่ากับมุม 45 องศา มันก็พอจะสามารถตอบได้ ระดับหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่าเฮ้ยแล้วทำไมมุม DBE จึงต้องเท่ากับมุม 45 องศา ตรงนี้นะครับเราก็อาจจะให้เหตุผลต่ออีกสักนิดหนึ่งเพราะว่า เรามีสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมครับอ่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส A B C D นี่คือ A นี่ B นี่ C นี่ D dog ใช่ไหมครับเส้นทแยงมุม BD เนี่ยมันลากตัด ไอการที่เราจะพิสูจน์ว่ามุมตรงนี้เป็นมุม 45 องศาได้เนี่ยเราก็ต้องพิสูจน์ก่อนว่า มุม2มุมตรงนี้มันเท่ากันถูกไหม แล้วเนื่องจากความเป็นมุมฉากก็ต้องถูกแบ่งครึ่งเท่าๆกันก็ต้องกลายเป็นมุม 45 องศา นี่คือไอเดียนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็บอกก่อนว่า พี่ขออนุญาตเปลี่ยนตรงนี้เป็น3ขีดแล้วกันนะครับทุกอย่างจะเป็นมุม3ขีดเป็นด้าน3ขีดทั้งนั้นเลย สมบัติของสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยคือมีด้านทั้ง4ด้าน มีขนาดความยาวเท่ากันและมีมุมทั้ง4เป็นมุม90องศา สมบัติพื้นฐานตรงนี้ต้องจำแม่นแล้วนะครับ ความรู้ประถม พอได้ถึงจุดนี้ปุ๊บเราก็สามารถพิสูจน์ความเท่ากันทุกประการได้ใช่ไหม พี่ก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยสามเหลี่ยมสองรูปมันเท่ากันทุกประการนะเพราะเหตุผลอะไรบ้างก็ว่าไปนะครับ มี พี่อาจจะเขียนแบบย่อๆนะครับคงไม่เขียนแบบเต็มที่ ก็อาจจะมีอะไรบ้างนะก็คือมีด้านถูกไหมด้าน AB เท่ากันกับด้าน BC แล้วกัน มีมุม A นะครับเท่ากันกับมุม C cat แล้วก็มีAD กับ CD dog เนี่ยเท่ากันอะไรประมาณนี้นะครับ เหตุผลก็ตามที่ได้อธิบายไปก็เลยทำให้สามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการ นะครับด้วยเหตุผลก็คือเป็นด้านมุมด้านนะครับ เขียนข้างบนดีกว่าดมด ก็เลยนำไปสู่ข้อสรุปที่ว่ามุมอะไรครับมุม ABD นะครับเท่ากันกับมุม CBD นะครับ ก็คือเท่ากันกับครึ่งหนึ่งของมุม 90 องศา เท่ากับ 45 องศานั่นเองนะครับ ตรงนี้เหตุผลก็ค่อนข้างง่ายนะ2มุมรวมกันเท่ากันบวกกันกลายเป็น 90 องศา แต่ละมุมก็ต้องมีขนาดเท่าๆกันก็คือ 45 องศาถูกหั่นครึ่งนะครับจาก 90 องศา เพราะฉะนั้นก็เลยนำไปสู่ข้อสรุปนะครับที่บอกว่าเฮ้ยมุม FAE นะเท่ากันกับมุม DBE ซึ่ง DBE ตรงนี้นะครับก็คือเท่ากันกับมุม DBA ด้วย ก็คือเท่ากับมุม 45 องศานั่นเองนะครับเราอาจจะเขียนเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนึงว่าเฮ้ย FAE ไม่ใช่สิ่งที่โจทย์ต้องการนี่หว่า ก็เขียนย้อนกลับว่ามันมีค่าเท่ากับมุม FAB ก็ได้ พี่เขียนดูแล้วไม่ค่อย เป็นระเบียบเท่าไหร่นะครับก็ลองไปไล่ๆเอาดูแต่ว่าคอนเซปต์คร่าวๆตรงนี้เนี่ยนะครับกับกระบวนการเขียนต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะครอบคลุมแล้วนะครับ เอาไปเกลาๆสักหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแน่นอนคือพี่ว่าทุกคนเนี่ยน่าจะพอสามารถเดาได้อยู่แล้วว่าเฮ้ย FAB นะเป็นมุม 45 องศานะครับเพียงแต่กระบวนการให้เหตุผล เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในบทนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรมันก็ต้องให้เหตุผลมา support ซะหน่อย การลากเส้นนะครับเราลากเส้น BD แบบนี้ก็ได้จริงๆคนอื่นอาจจะลากเส้นอื่นก็ได้นะครับก็ไม่ผิด เราอาจจะ สมมุติว่าเราลากเส้น BD แบบเดิมก็ได้นะครับเราจะรู้ว่าสามเหลี่ยม AEF กับสามเหลี่ยมด้านล่างนะครับคือสามเหลี่ยม BED เนี่ยเท่ากันทุกประการด้วยด้านมุมด้าน มุมตรงนี้มาจาก ตรงนี้จริงๆก็ไม่ใช่กำหนดให้ซะทีเดียวนะครับข้อที่2ตรงนี้มาจากว่าอะไร มาจากว่าการเป็นมุมตรงข้ามนะครับ โอเค พอเราเขียนแบบนี้ปุ๊บเราก็จะรู้ทันทีว่าเฮ้ยสามเหลี่ยม AEF กับ BED เนี่ยเท่ากันทุกประการด้วยด้านมุมด้าน ก็เลยได้ว่ามุมที่สมในกันก็คือมุม FAE กับมุม DBE เนี่ย มันมีขนาดของมุมเท่ากันนะครับ ก็แปลว่ามุมนี้ก็ต้องเป็นมุมสีแดงด้วย ทีนี้เราก็เลยทุ่มความพยายามของเราในการหามุมสีแดงซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ต้องมีความพยายามอะไรมากมายก็พอจะเดาได้ว่าเป็นมุม45องศา เพราะว่าBD เป็นเส้นทแยงมุมนะครับแล้วเราก็เคยเรียนมาตั้งสมัยเด็กละ ทีนี้เราก็มาพิสูจน์โดยความเท่ากันทุกประการซะหน่อย AB AD เท่ากันนะครับมีมุมฉาก อันนี้ก็3ขีดมุมฉาก3ขีด ก็เลยมองได้ไม่ยากว่าสามเหลี่ยม ซ้ายบนขวาล่างเท่ากันทุกประการนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเท่ากันทุกประการด้วยด้านมุมด้านแบบนี้ก็ได้ ก็เลยได้ว่ามุม ABD เท่ากันกับมุม CBD นะครับ ซึ่ง2ตัวนี้รวมกันกลายเป็นมุม90องศาแต่ละมุมก็ต้องเป็นมุม45องศานะครับเขียนลอกมา FAB ก็เลยมีขนาดเท่ากับ FAE FAE ขนาดเท่ากับ DBE และ DBE ก็ขนาดเท่ากับ DBA ก็คือลากเส้นต่อขึ้นมานั่นเองซึ่งเท่ากับมุม45องศาเป็นคำตอบนะครับ answer เลย
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กดปุ่มกระดิ่งให้ดังกรุงกรุงกริ๊งกริ๊งตอนความรู้เรื่องใหม่มา ไหนล่ะปุ่มกระดิ่ง โอ้นี่ไง เย้ เจอแล้ว กดสิคะ